สวัสดีค่ะ สิ้นปีอีกแล้วเร็วจังเลย ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ปีที่ผ่านมาจ๊อบรู้สึกยุ่งมากๆ ไม่ค่อยมีเวลาพักเท่าไหร่ มีใครเป็นเหมือนกันไหมนะ ถ้าใครยุ่งจนตามข่าวของซีรีส์ที่เรารักไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ คลิปนี้จ๊อบจะมาสรุปข่าวเกี่ยวกับจักรวาลน้ำแข็งและไฟของทั้งปีแบบรวบยอด ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันค่ะ สำหรับ House of the Dragon ซีซั่นสอง ก็จบไปแล้วในปีนี้ ด้วยเสียงตอบรับที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ รวมถึงเสียงบ่นดังมากๆจากจอร์จ อาร์ อาร์ มาร์ตินผู้เขียนนิยาย คือจริงๆก็ถือว่าเป็นซีรีส์คุณภาพนะ แต่มีเนื้อเรื่องหลายจุดที่ไม่เป็นไปตามหนังสือ และฉากสงครามที่ยังไม่ได้เยอะ ทำให้ซีซั่นสองนี้กลายเป็นแค่ซีซั่นระหว่างกลาง ที่จะปูทางไปซีซั่นสามอีกที แฟนๆเลยรู้สึกเหมือนมัน drop ลงจากซีซั่นหนึ่ง และเมื่อเทียบกับ Game of Thrones ซีซั่นต้นๆแล้วก็ยังสู้ไม่ได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ปีนี้เป็นปีที่เราได้ดู House of the Dragon ก็แปลว่าปีหน้าเราจะอดดูเนาะ มีการประกาศสร้างซีซั่นสามไปแล้ว ซึ่งก็น่าจะมีกำหนดฉายในปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็เริ่มถ่ายทำในปี สองพันยี่สิบห้า ที่นิวยอร์กคอมิคคอน แมตต์ สมิธ ที่เล่นเป็นเดมอน ฟาเบียน แฟรงเคิล ที่เล่นเป็นคริสตัน โคล และก็ทอม กลินคานี ที่เล่นเป็นเอกอนที่สอง เขาบอกว่าเขายังไม่ได้เห็นสคริปต์ของซีซั่นสามกันเลย เอมมา ดาซี่ เจ้าของบทเรนีราก็ให้สัมภาษณ์ว่า ถึงจะยังไม่เห็นสคริปต์ แต่ก็พอจะรู้คร่าวๆแล้วว่าทีมนักแสดงจะต้องกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในช่วงต้นปีหน้า ซึ่งนี่ก็ได้รับการคอนเฟิร์มอีกครั้งหนึ่งจากไรอัน คอนดัล ที่เพิ่งจะแจ้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวานี้เองว่า production ของซีซั่นสาม จะเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นมกรายาวไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงของเขาก็ประมาณตุลาถึงพฤศจิกา ก็คือเกือบทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นการเตรียมแล้วก็การถ่ายทำทั้งหมด ถึงจะได้ไปเป็น post production ต่อในปีถัดไป มันก็มีการคาดเดามาว่าซีซั่นสามเนี่ยจะมีฉากสงครามสู้รบต่างๆเยอะมาก ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาถ่ายทำนานหน่อยนะคะ และไรอันเขาก็ขิงเอาไว้หน่อยๆค่ะว่าซีซั่นสามนี้จะเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดจากทั้งหมดด้วย สำหรับรางวัลต่างๆที่ House of the Dragon เข้าชิงก็จะมี Golden Globes ที่คุณเอมมา ดาซี่เข้าชิงสาขาการแสดงยอดเยี่ยมจากนักแสดงนำหญิงนะคะ ต้องมาลุ้นกันช่วงเดือนมกราว่าคุณเอมมาจะชนะหรือเปล่า ซีซั่นที่แล้ว House of the Dragon ได้รับรางวัล Best ที วี Series มานะ แต่ของซีซั่นนี้ไม่ได้เข้าชิงด้วยซ้ำไปก็เสียดายจังเลย นอกจาก Golden Globe แล้วในปีนี้ก็ยังไม่ได้มีการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลอื่นๆอีกค่ะ เพราะว่าซีรีส์ฉายในช่วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปแล้ว เลยเข้าชิง Emmy Awards ของปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ทัน ก็จะรวบไปเข้าชิงในปี สองพันยี่สิบห้า เลย ปีหน้าค่อยมาเอาใจช่วยกันอีกทีเนาะ ข่าวที่เกี่ยวกับ House of the Dragon หลักๆก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองค่ะ เรามาต่อด้วยข่าวของ Spin-off เรื่องอื่นๆในจักรวาลนี้กันเลยแล้วกัน เรื่องแรกที่ เอช บี โอ บอกว่าจะสร้างแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ยกเลิกไปแล้วก็คือ Blood Moon ซีรีส์เกี่ยวกับ The Long Night ต้นกำเนิดของ White Walker เมื่อ แปดพัน ปีก่อนเกิดเหตุการณ์ใน Game of Thrones เรื่องนี้ยกเลิกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เมื่อเดือนเมษาของปีนี้ เอช บี โอ ก็ประกาศว่าซีรีส์ Snow ที่จะเกี่ยวข้องกับชีวิตของ Jon Snow หลังเหตุการณ์ใน Game of Thrones ที่เคยได้รับการพัฒนา จะถูกแขวนขึ้นหิ้งเอาไว้ก่อน เพราะยังไม่มีเนื้อเรื่องที่โดนใจพอ ก็ถือเป็นเหตุผลที่ดีที่จะไม่ทำนะคะ ถ้าทำออกมาแล้วไม่ดีนี่คงจะโดนสาปส่งหนักแน่ แต่คุณเคซี่ บลอยส์ ผู้บริหารของ เอช บี โอ ก็ออกมาพูดอีกทีตอนช่วงเดือนพฤศจิกายนว่า ถึงจะขึ้นหิ้งไปแล้ว แต่ก็ยังมีโอกาสเอาลงมาคิดใหม่ทำใหม่ได้นะ ก็ประมาณว่าเลี้ยงความหวังของแฟนๆเอาไว้ก่อน จะทำไม่ทำค่อยว่ากัน หลังจากที่ประกาศ confirm ว่าไฟเขียวไปเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็มีความคืบหน้าเกิดขึ้นเยอะมากเกี่ยวกับ A Knight of the Seven Kingdoms นะคะ ตั้งแต่ประกาศตัวนักแสดงหลักตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนก็คือ Dexter Sol Ansell อายุ สิบ ขวบ ได้เล่นเป็นเด็กชายเอก ปีเตอร์ คลอฟฟี่ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จะเล่นเป็นดัง ปีเตอร์นี่ก็สูงยาวตามตัวละครมากที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตรค่ะ พอเดือนสิงหาเราก็ได้เห็นภาพแรกของซีรีส์เรื่องนี้มาในรูปแบบของคลิปยาว เจ็ด วินาที ก็สั้นมากๆนะ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของคลิปยาวที่ เอช บี โอ โชว์ให้เราดูคร่าวๆว่าปีหน้าจะมีอะไรให้ติดตามบ้าง ซึ่งเราก็ได้เห็นเร็วๆแวบๆอยู่ประมาณ ห้าหก ฉาก แต่ละฉากก็ดูดีตามความคาดหมายนะคะ สำหรับซีรีส์นี้ในซีซั่นหนึ่งจะมีทั้งหมด หก ตอนนะคะ ไม่ยาวมากก็คือจะจบเรื่องสั้นหนึ่งเรื่องของดังและเอกพอดี แล้วพอเดือนกันยายนเราก็ได้รู้ว่าการถ่ายทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เห็น trailer ตัวเต็มอีกเลย นึกว่าจะมาสักประมาณธันวา แต่นี่ก็หมดธันวาแล้วเนาะ ยังไม่มาอีก อาจจะต้องรอดูปีหน้าแล้วแหละ ลุงจอร์จเองก็ได้ไปเยี่ยมกองถ่ายของเรื่องนี้ ไปถ่ายรูปมาโชว์ให้พวกเราเห็นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ได้ดู episode หนึ่งคร่าวๆไปแล้ว ลุงบอกว่าชอบมาก ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ข่าวหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆก็คือข่าวของเรื่องการพิชิตของเอกอน ที่กำลังได้รับการพัฒนาต่อ โดยที่มีนักเขียนหลักแล้วก็คือแมตสันทอมลิน โดยที่แมตสันก็เล่าให้ฟังค่ะว่าตัวเองทำงานใกล้ชิดกับลุงจอร์จมากๆ สงสัยอะไรก็ถามตลอด และเขาก็ถือว่าลุงจอร์จเป็นพระเจ้าเลย เพราะว่าลุงเป็นผู้สร้างจักรวาลทั้งหมดนี้ แต่เราก็ยังไม่ได้ยินแผนการถ่ายทำหรือว่าได้ยินว่ามีนักแสดงคนไหนถูก cast มาแล้วนะคะ ต่อไปเรื่อง Golden Empire แอนิเมชันเกี่ยวกับอาณาจักรทองคำแห่งยีติ เมืองแห่งความเจริญรุ่งโรจน์ในเอสซอส ซึ่งถ้าทำออกมาจริงๆ ก็คงจะมีรสชาติที่แตกต่างจากซีรีส์ Game of Thrones หรือว่า House of the Dragon นะคะ เพราะยีติถ้าเทียบกับโลกปัจจุบันของเราก็คงจะเป็นเมืองจีน ที่จริงแล้วเราก็รู้เนื้อหาเกี่ยวกับยีติไม่เยอะค่ะ เลยมีช่องว่างให้ทีมงานสร้างเรื่องราวใหม่ๆได้อีกเพียบ ลุงจอร์จเขาเคยบอกเอาไว้ว่าตัวเขาเคยได้เห็นภาพคอนเซปต์ของเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ชอบมันมาก แต่สำหรับเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการ confirm อะไรค่ะ ต่อไปค่ะ ten thousand Ships Live Action เกี่ยวกับเจ้าหญิงไนมีเรียแห่งรอยนา ที่จะพาผู้คนของเธอหลบหนีชาววาลิเรียนและมังกรของพวกเขาออกจากเอสซอส หนีไปยังเมืองต่างๆ ก่อนที่จะมาเทียบท่าที่ดอนในเวสเทอรอส ก่อนหน้านี้เรื่องนี้ก็เคยถูก เอช บี โอ ประกาศยกเลิกการพัฒนาไปแล้ว แต่เมื่อประมาณเดือนมิถุนาที่ผ่านมาค่ะ ลุงจอร์จก็ได้เขียนในบล็อกส่วนตัว Not a Blog ว่า เอช บี โอ ได้นำเรื่องนี้กลับมาปัดฝุ่น แล้วก็เปลี่ยนตัวนักเขียนเป็น Ebony Booth ที่เคยได้รับรางวัลมาแล้วหลายสาขา ให้มาเขียน pilot ให้กับซีรีส์เรื่องนี้แทน ลุงจอร์จบอกว่าตื่นเต้นมากกับโปรเจกต์นี้ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะหาเงินจากไหนมาสร้างเรือ หนึ่งหมื่น ลำ มังกร สามร้อย ตัว แล้วก็เต่ายักษ์ตามตำนานของชาวรอยนา โธ่ เอามังกรใน House of the Dragon ให้ครบทุกตัวก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยมากังวลเรื่อง budget ของเรื่องนู้นเนาะ ต่อไปค่ะ The Nine Voyages ลุงจอร์จบอกไว้เมื่อประมาณต้นปีว่าตอนนี้ซีรีส์เรื่องนี้ที่เป็นเรื่องของการผจญภัยของคอลิส วาริออนหรือว่า Sea Snake ในวัยหนุ่ม ก่อนที่จะแต่งงานกับเรนิสนะคะ คอลิสเคยแล่นเรือไปไกลที่สุดเท่าที่เคยมีคนไปถึง ไกลไปถึงแอชไชและยังมีชีวิตรอดกลับมาเล่าให้ฟังได้ เรื่องนี้ก็เปลี่ยนจากเดิมที่ตั้งใจจะทำเป็น Live Action ให้มาเป็นแอนิเมชันด้วย ด้วยเหตุผลด้านงบประมาณนะคะ เพราะถ้าจะทำเป็นซีรีส์ที่ฉากหลักๆอยู่ในทะเล แถมต้องสร้างฉากใหม่เรื่อยๆ เพราะว่าการเดินทางของคอลิสเนี่ยครอบคลุมไปหลายที่มากในเอสซอส ก็น่าจะต้องใช้งบเปลืองสุดๆ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้แอนิเมชันที่คุมงบได้ง่ายกว่ามาเป็นสื่อแทน ซึ่งลุงจอร์จก็บอกว่าลุงก็เห็นด้วยนะคะ แต่นอกจากนั้นก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรอัปเดตค่ะ อีกซีรีส์หนึ่งที่ถูกยกเลิกไปก็คือ Flea Bottom ย่านสลัมในเมืองใหญ่อย่าง King's Landing บ้านเกิดของตัวละครอย่าง Davos Seaworth และก็ Gendry เอาจริงๆก็ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนี้จะถูกสร้างในแนวทางไหน หรือเกี่ยวกับใคร แล้วก็ยังไม่ทันจะได้เดาก็ถูกยกเลิกไปแล้วค่ะ เรื่องสุดท้ายละครเวทีหนึ่งเดียวของจักรวาลนี้เคยใช้ชื่อว่า Harrenhal แต่ตอนนี้มีชื่อใหม่ก็คือ The Iron Throne บัลลังก์เหล็ก ก็จะเอาเนื้อหาเกี่ยวกับเหตุการณ์ก่อนเริ่มเรื่องที่ Game of Thrones ที่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามกบฏโรเบิร์ต และเป็นที่ที่ตัวละครสำคัญอย่างเน็ดสตาร์กในวัยหนุ่ม โรเบิร์ตบาราเธียน เจ้าชายเรกาทาร์แกเรียน และเลียนาสตาร์ก มารวมอยู่ในที่ที่เดียวกัน และก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่จะเฉลยปริศนามากมายให้แฟนๆได้รู้ เมื่อตอนปลายปี สองพันยี่สิบสาม ลุงจอร์จบอกเอาไว้ค่ะว่า เราอาจจะได้ดูตอนปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ตัดโชะ สิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนอกจากว่าละครเรื่องนี้ก็น่าจะได้ฉายในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ลอนดอน มาจริงหรือเปล่า <laughs> อยากดูมากเลย แล้วถ้ามันเฉลยปริศนานู่นนี่จริงๆแล้ว และหนังสือของลุงล่ะ จะออกมาทันกันในช่วงที่เขาจะฉายไหม ก็น่าคิดนะคะ เมื่อประมาณเดือนสิงหา ลุงจอร์จเขายังอัปเดตว่า ลุงได้ไปนั่งกินข้าวกับเมซี่วิลเลียมส์ที่เคยเล่นเป็นอาญา แล้วก็เปรยๆว่าอาจจะได้ทำอะไรบางอย่างร่วมกัน แต่ขออุบเอาไว้ก่อนดีกว่า เพราะถ้าเล่ามากเดี๋ยวจะกลายเป็นอดทำ ลุงก็แย่เก่ง ทีนี้แฟนๆก็เลยพากันคาดเดาค่ะว่าโปรเจกต์ที่ว่าจะทำร่วมกันจะเป็นอะไรไปได้บ้าง หลักๆก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือ Spin-off Show ของอาญาหรือไม่เมซี่ก็อาจจะได้ไปร่วมแสดงในละครเวที The Iron Throne หรือเปล่านะ อันนี้เป็นแค่การคาดเดาของแฟนๆนะคะ ยังมีอีกหนึ่งอัปเดตมาจากฝั่ง เอช บี โอ ว่าเขาจะสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับจักรวาลนี้ด้วย เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นหนังเกี่ยวกับเหตุการณ์ไหนนะคะ ไม่แน่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของเอกอนผู้พิชิตที่กำลังเขียนบทอยู่ก็ได้ แต่แค่คิดว่าจะได้ไปเสพเวสเทอรอสในโรงหนังก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ เพราะเราก็พอจะคาดเดาได้ว่ายังไง production ก็ต้องอลังการยิ่งใหญ่กว่าของซีรีส์แน่นอน จริงๆมันก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งของจ๊อบเลยนะ อยากจะให้ เอช บี โอ เอาซีรีส์นี่แหละไปฉายในโรง แค่ episode แรก หรือ episode สุดท้ายของซีซั่นไหนสักซีซั่นหนึ่งได้ก็ยังดี ไม่รู้เขาจะทำให้ไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีหนังเรื่องนี้ให้เราดูกันในโรงแล้ว นอกจากทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วก็ยังมีข่าวเกม Game of Thrones King's Road ที่เปิดตัวในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบสี่ แถมมาอีกหนึ่งข่าวค่ะ นี่จะเป็นเกม อาร์ พี จี เล่นในมือถือของค่าย Netmarble เนื้อหาเกิดขึ้นในช่วงซีซั่นสี่ของซีรีส์ และเราก็จะได้พบกับตัวละครที่เรารักอย่าง Jon Snow เจมี่ แลนนิสเตอร์ วาริส และก็เซอร์ซี่ด้วย เกมนี้เขาจะมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละ แต่ว่าเดือนไหนจะเข้าไทยก็ต้องรอเขาประกาศอีกที มาเมื่อไหร่จ๊อบก็พร้อมจะโหลดเลยค่ะ เอาไว้มาเล่นด้วยกันเนาะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวอัปเดตของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ใครมีข่าวอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้ สำหรับปีนี้จ๊อบก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกๆคนมากๆนะคะ ปีนี้ช่อง Job Snow โตขึ้นเยอะมากจนตกใจ มีเพื่อนๆมาคุยกันในช่วงซีซั่นสองเยอะมากๆ แล้วก็มีชาวช่องหลายๆคนที่มาร่วมสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ใครยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใน description ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆในปีต่อไปและในทุกๆปี สวัสดีปีใหม่แล้วก็เจอกันใหม่ใน Westeros ปีหน้าค่ะ